สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำจะมาพูดถึงมาสคาร่านะคะที่น้ำใช้อยู่นะสามแท่งนะ ถูกและดีนะ ในราคาแค่หลักสิบนะคะ ราคาเอื้อมถึงนะ ว่าทำไมถึงจะต้องหยิบยกมาพูดถึง คือมีเพื่อนๆถามมาเยอะนะคะ ว่าน้ำใช้มาสคาร่าอะไรที่แบบเวลาปัดแล้วดูเหมือนใส่ขนตาปลอมอะไรอย่างเงี้ยปัดแล้วดูงอนนะ ทีนี้เนี่ยการใช้มาสคาร่าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ แต่ที่สำคัญควรใช้ที่หนีบขนตาด้วยนะ ที่ดัดขนตาเราเนี่ย อันนี้ช่วยได้เยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวมาดูการสามแท่งนี้อ่าทั้งหมดสองยี่ห้อนะคะสามแท่ง อันนี้นะคะจากไดโซนะ เห็นไหมเอ่ย เป็นมาสคาร่าที่แบบว่าสุดยอดมากเลยสองแบบนี้นะคะ จากไดโซแล้วก็อีกหนึ่งนะคะจากเคที่ดอนะตัวนี้นะคะ ถ้าใครดูน้ำทำอ่าเปิดโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าทำ how to ต่างๆเนี่ย ก็จะพอเห็นอยู่แล้วนะว่าน้ำจะใช้สามตัวนี้ใช้บ่อยมาก น้ำจะแทบไม่ใช้อ่ามาสคาร่ายี่ห้ออื่นเลยนะคะ บอกเลยว่ามันใช้ดีจริงๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าแปรงข้างในมันปัดออกมาแล้วมันจะดีแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ไปเลย มาเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสามตัวนี้นะคะ เริ่มจากมาสคาร่าจากไดโซก่อนนะคะ ชื่อว่า Panoramic Curve นะคะ Twin Size Mascara นะคะ อันนี้จากไดโซนะ แท่งสีดำแพ็กเกจแบบนี้นะคะ อ่า ตัวนี้เนี่ยแปรงเขาก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำเล็กๆอ่ะ เออ อันนี้ใช้แล้ว แต่ว่าจะบอกว่าก่อนที่จะใช้นะควรที่จะดัดขนตาก่อนนะ แล้วก็ลงด้วยตัวนี้ประมาณสองรอบนะคะ แล้วแบบว่ามันจะออกมาขนตามันจะเด้งเลยนะ เดี๋ยวน้ำมีรูปให้ดูค่ะ ค่ะราคาก็หกสิบบาทนะสำหรับตัวนี้นะคะอ่ะไปหาซื้อกันดูนะ ถ้าสนใจนะในไดโซมีแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ของไดโซอีกเช่นกันนะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะลอกถลอกแล้วอ่ะ ดูเอาแล้วกันเนาะว่าแพ็กเกจมันประมาณนี้นะคะ เห็นไหมฝาสีทองตัว หลอดสีน้ำตาลนะคะ อ่ะ ข้างในของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นออกจะแปรงจะออกใหญ่ๆนิดนึงนะคะ ซึ่งปัดออกมาแล้วให้ขนตาแบบว่าดูแบบโอเค อาจจะไม่ได้เรียงเส้นเหมือนตัวเมื่อกี้นะ แต่ว่าตัวนี้ปัดออกมาแล้วมันค่อนข้างที่แบบจะเด้งขึ้น แต่ว่าต้องใช้นะ อย่างที่บอกนะ ต้องใช้ที่ดัดขนตาด้วยนะ ช่วยเสริมนะคะ แต่ว่าโดยรวมโอเคเลย ไม่ต้องแบบ คือนะด้วยที่มันเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมคะที่ตาเนี่ย เราก็พยายามไม่ใส่อ่า อะไรอะ ที่อ่าขนตาปลอม เออ อะไรพวกนี้ที่ทำให้มันระคายเคืองตา เพราะฉะนั้นใช้อันเนี้ยดีแน่นอนนะคะ ดัดขนตานิดหน่อย แล้วก็ใช้ มาสคาร่าตัวนี้นะ ราคาแค่หกสิบบาทเองนะคะ เดี๋ยวน้ำมีรูปให้ดูนะคะ ค่ะมาถึงตัวสุดท้ายนะ ชื่อว่า Cathy Doll นะคะ Mademoiselle Mascara นะคะ ก็จะเป็นหลอดสีชมพูฝาสีทองนะคะอ่าเป็นแบบนี้นะ คือน้ำจำราคาไม่ได้อะแล้วทีนี้เนี่ยราคามันน่าจะอยู่ประมาณ แปดเก้าเจ็ดเก้า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้างในของเขาเนี่ยตัวแปรงของเขาเห็นไหมคะ ก็จะเป็น curve แบบเนี้ยเป็นสาม คือเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะเห็นไหมเป็นเป็นสามลูกอะเออ เนี่ยเป็นประมาณนี้นะคะ แต่เวลาต้องบอกก่อนของเขาเนี่ยไอ้เจ้าสองตัวที่น้ำพูดไปก่อนหน้านี้เขาไม่กันน้ำนะล้างออกง่าย แต่เจ้าตัวเนี้ยถ้าใช้แล้วต้องล้างออกให้ดีนะคะของเขากันน้ำหนักมาก คือกันน้ำดีจริงๆ แล้วก็ต้องใช้รีมูเวอร์นะคะทำความสะอาดนะ ขนาดรีมูเวอร์เช็ดยังไม่ค่อยอยากจะออกเลย ยังไงก็ต้องทำความสะอาดให้ดีนะ เพราะว่ามันจะไปเกาะที่ตาเรานะคะ แต่ว่ายังไงก็ถือว่ามันเป็น มันถือว่ามันโอเคมากๆ ราคาไม่ถึงร้อยแล้วก็ใช้ดีมากๆ คือติดทนนานทั้งวันเลยนะ แบบ ไม่มีหลุดร่วงลงมาเลยนะ ระหว่างวัน โอเค เดี๋ยวน้ำมีรูปขึ้นให้ดูนะคะ ค่ะ ทั้งหมดสามตัวที่น้ำพูดถึงเนี่ยนะ ถือว่าในความคิดเห็นส่วนตัวของน้ำเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะโอเคใช้ดีมากมากเลยแหละ ดีถึงดีมากเลยนะ จนไม่คิดว่าอยากจะซื้อยี่ห้ออื่นนะคะ แต่ที่มีอยู่เนี่ยยี่ห้ออื่นก็ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ ส่วนมากจะใช้เนี่ยสามแท่งนี้นะคะ จะพกติดตัวไปตลอดเลยเวลาใช้ก็ คือน้ำแต่งหน้าแทบทุกวันน้ำก็จะหยิบสามตัวนี้มาใช้ ก็ลองไปหาซื้อดูจริงๆแล้วไดโซะมีแน่นอนสองตัวนี้ คือถ้าถามว่ามาสคาร่าตัวอื่นของไดโซะเนี่ยดีไหมน้ำยังไม่เคยลองใช้นะก็ใช้แค่สองตัวนี้แล้วก็ยังไม่คิดเปลี่ยนใจจะไปใช้อย่างอื่นนะคะจะบอกเลยว่าดีจริงๆนี่นะแล้วก็ของ Cathy Doll นะคะตัวนี้ตัวนี้กันน้ำนะคะ Cathy Doll Mademoiselle นะแต่สองตัวนี้จากไดโซะไม่กันน้ำนะคะวันไหนที่เราไม่อยากแต่งหน้าหนักแต่งหน้าแน่นเราใช้สองตัวนี้นะแต่วันไหนที่เราอยากให้หน้าแน่นหน้าปังนะนี่ตัวนี้นะคะแต่ว่าต้องล้างหอกอ่าล้างหอกล้างออกเออล้างออกให้ดีๆนะเพราะว่ามันจะติดที่ดวงตาเรานะคะก็จะทำให้แบบเหมือนมีสิ่ง อ่าเครื่องสำอางสารตกค้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอันตรายเนาะยังไงก็ควรที่จะใช้ remover ล้างออกให้สะอาดเนาะโอเควันนี้น้ำมีมาบอกกันแค่นี้นะคะวันนี้น้ำลาไปก่อนอย่าลืมเหมือนเดิมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะกด subscribe ให้น้ำด้วยนะคะในช่องนี้ Luxury GN ถ้าใครยังไม่กดกดให้น้ำด้วยนะแล้วมันก็จะมีกระดิ่งเตือนใช่ไหมกดกระดิ่งเตือนด้วยนะเวลาที่น้ำทำคลิปอะไรออกมาเพื่อนจะได้ทราบกันนะคะแล้วก็ใน Instagram พิมพ์คำว่า luxury gn underscore official ใน Facebook Fanpage นะคะพิมพ์ว่าคำว่า luxury gn นะเดี๋ยวน้ำจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะถ้ามีคำติชมหรืออยากให้น้ำทำอะไรใส่ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะน้ำยินดีตอบทุกคำถามแล้วก็น้อมเอาไปปรับปรุงนะคะวันนี้น้ำลาไปก่อนอย่าลืมนะคะสองคลิปนี้กดเข้าไปดูนะอ่าแล้วก็คลิปต่างๆอยู่ในนี้นะคะเข้าไปดูว่าน้ำทำอะไรไว้บ้างเนาะหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ